จากเรื่องราวในนิยายที่อิงเค้าโครงเรื่องจริงอย่างคดีรักร้าง สู่การต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความเชือดเฉือนทางอารมณ์ ในสงครามสมรสที่ได้นักแสดงคุณภาพมากฝีมือมาประชันบทบาท โดยเฉพาะแอฟ- ทักษอรในบทบัวบงกชหญิงสาวที่ขอต่อสู้เพื่อครอบครัว
ไหนคุณบอกว่าคุณคุยรู้เรื่องแล้วไง คุยอะไร คุยเรื่องหย่ากับเธอไง
มันก็เป็นเรื่องของการต่อสู้ของผู้หญิงคนหนึ่งในการต่อสู้นี้ไม่ใช่เหมือนละครดราม่าไม่หลวงไม่น้อยทั่วๆไปที่จะต่อสู้กันแย่งผู้ชาย สงครามในที่นี้ที่เรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่น เพราะว่าเราไม่ได้สู้กันที่ ตบตีอาวุธ แต่มันเป็นการสู้กันที่ใจและที่สมอง เพราะมันสู้กันในศาล
ผมจะเอาลูกไปอยู่กับผม
จะเป็นไปได้ยังไง
มันก็ยังดีกว่าปล่อยให้ลูกเนี่ยไปมีพ่อใหม่เป็นทนาย ที่คอยยุให้ผัวเมียเลิกกัน
มันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้เนาะแล้วก็เป็นเรื่องที่มันก็ไม่ได้ไกลตัว แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นดราม่าครอบครัวนะดราม่าค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ จนผมเองอาจจะมีประสบการณ์ความเป็นครอบครัวแล้วด้วย มีภรรยามีลูกแอฟเองก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเข้าใจในหัวอกของความเป็นพ่อเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเขาทำกับคุณขนาดนั้น ทำไมคุณถึงไม่ฟ้องหย่าแต่เลือกที่จะฟ้องชู้ครับ
ฉันต้องรักษาครอบครัวของฉันให้ได้เพื่อลูก
ผมรับรองว่ามันมากๆในศาลจะเห็นถึงการแบบฝ่าฟันศาสตร์บทกันแบบกระจาย ตัวละครก็ใหม่แล้วนะแสดงหรือว่าเรื่องราวที่ผมเจอมันก็ใหม่อยู่แล้วกับบวกกับการถ่ายทำที่มาเจอกับพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือทุกๆ คนอย่างเงี้ย
คุณบัวบงกชกล่าวหาว่าฉันเป็นมือที่สามทำลายครอบครัวของเขาพัง แต่ความจริงคือครอบครัวของเขากับปรเมศมันพังอยู่แล้ว
มายรู้สึกว่าละครเรื่องนี้มัน real มาก เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นอะไรหรือว่าเรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ย คือมันออกมาทาง inner ได้หมดเลยอะค่ะ ไม่ต้องทำท่าทางอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นมันต้องออกมาจากข้างในเยอะๆเลยอะค่ะ
ฟังนะ ผัวที่ดีคือผัวใหม่
สา
เราก็อยากเป็นหนึ่งในละครที่สะท้อนปัญหาตรงนี้แล้วมันสามารถแก้ไขได้ พอคุณได้ดูละครเรื่องนี้ คุณอาจจะมีทางออกที่ดีในการตัดสินใจแก้ปัญหา
ในความสนุกความมันเนี้ย มันสร้างประโยชน์ค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีชีวิตคู่และชีวิตครอบครัว วันหนึ่งถ้ามันเกิดขึ้นกับเราหรือกับคนใกล้ตัวเราจะได้ประโยชน์ จากมัน เขาเคยเป็นคนที่ฉันรักแล้วก็ไว้ใจมากที่สุด แต่สุดท้าย เมธทรยศฉันกับลูก
สงครามสมรสเริ่มเปิดศึกสงครามฟ้องชู้อย่างเป็นทางการคืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งช่องวัน31
ผมขอสัญญานะครับว่าผมจะทำให้คุณชนะคดี